ว้ายตายแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
มีกับสี่มาทุกที่เลยเนี่ย
วันนี้เรามีทริปขับรถเล่นกันนะคะ ก็เหมือนไปเทสรถด้วยอะไรด้วยนะ
โอ้ทางข้างหน้าเนี่ยมองไปแบบ กิ๊บกิ๊บ
ทางดีเชื่อผมจริงๆ ไม่ต้อง
อันนี้น่าจะรถ เดี๋ยวเขาก็เสียนเขาก็เที่ยวเต็มที่แล้ว
กบร้อง
ทางเก่าได้มันได้มันครับ
ก็ขับมาได้สักพักนะคะ
อันนี้ไม่มีวิธีแก้ไหมอ่ะ
สปริงล้อหลังก็คือหลุดค่ะ
เป็นไงเหนื่อยเหรอ เหนื่อยแล้ว อ๋อ โอเค
ขนอุปกรณ์มาไกลครับ
อ๋อโอเค
เราแล้วกุ้ง
หมุด
เอ็มเดี๋ยวเมื่อกี้เอาฝั่งไหนฝั่งบนว่าฝั่งล่างมั้ย
พี่มุดไม่ได้ติดท้อง
ไอ้นั่นอยู่ล่าง
ท้องพี่อ่ะ
อันนี้มุดอย่ามุดนะ
ก็ต้องใช้วินช่วยกันดึงนะคะ ทุ่นแรง เพราะว่าน่าจะต่ำก็เป็นชั่วโมงกว่าจะ ผ่านไปได้
ไม่ขับล่ะ ดูแล้วแม่จะมาคล่อมเองดูดิ โอ้ยยิงนิ่งเลยนะ
ก็เกิดเหตุการณ์สปริงหลุดอีกรอบนะคะ
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งทำอะไร
ก็คงจะต้องวินขึ้นไป
อย่าเพิ่งทำอะไร
อ๋อรู้ไปแล้วไง
ถ้าถอดสองฝั่งออกได้ก็น่าจะรื้อแค่เป็นเกียร์เฉย
วิ่งไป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  วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง
ไม่อยู่ได้ไง ยังแข็งอ่ะ เกิดเป็นก็ต้นอยู่สลิป
มันก็พายืดขาด ไอเนี่ยมันแค่ให้มันอยู่ในตำแหน่งมันเฉย เพราะเบ้าล่างมันใหญ่ไง หูเบ้าล่างไม่ยังใหญ่
ก็คือจะใช้เชือกนะคะ มัดสปริงกับตัวรถไว้ ก็คือน่าจะพอไปได้เรื่อยๆก่อน
ตรงนี้ต้อง
โอ้โห แจ่มว้าว
สลับหินเยอะเลยครับ ไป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  ขวาขวาหน่อยขวาหน่อย แชมป์กำลังปั่นเนินอยู่ครับ
ดันล้อนครเลย
ก็มาเจออุปสรรคถัดมานะคะ ต้นไม้ใหญ่เลยอันนี้รากคาอยู่กับดินเลย
เนี่ยมันน่าจะล้มๆอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> ไปนะกรดี ไปไป ได้เขาอ้วนก็ไปได้โอเค โอเค โอเค ไปทางขวาหน่อยจ้าขวาหน่อยจ้าโอเค
ขวามันฟาดอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขยับรถต่อไปยาวก่อน เลยครับ กดล็อกหลังมาเลยสบายหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันโป่งมันบุก
เหมือนปูลมโลเลย เหมือนปูลมโลเลย
มาเจอเนินหินนะคะที่มีความชัน แล้วก็ทางฝั่งซ้ายก็คือถูกน้ำเซาะไปหมดแล้วนะคะ ไปไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องขึ้นทางฝั่งเนินหิน ก็ใช้วิธีวินเอานะคะ เพราะว่าพยายามแล้วรถก็คือมีอาการ จะหงายอะค่ะ
เกาะลายขวาไปก็ได้นะจริงๆอะ
ปีนได้ปีนขวาได้ยาวเลย
อย่าไม่เต็มเรือด้วยแต่มันตามตะเกียบด้วย
ไป
มาเลยมาเลย
ไปเลย
เดินมาเดินมา ฮะ
ไปเดี๋ยวมันเก็บไปแล้วเราเก็บไปเราเก็บไป ไป ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป เก็บวิ่งไปเก็บวิ่งไป เก็บวิ่งดีกว่าเก็บวิ่งด้วยเดินด้วย เก็บวิ่งไปเก็บวิ่งเก็บวิ่งไม่เป็นไรเก็บ ถ้าไม่เก็บพวกมันหน้ามันจะ
เนียนมาก เอาอีกไหมล่ะเดินหน้ามาอีกไหม เดินอีกหน่อยนึงเดินอีกหน่อยนึง ให้พ้นหน่อยโอเค ดีดี ดีดีดึงเชือกดึงเชือกก่อนดึงเชือกให้หน่อย แตะแล้วแตะแล้ว ล้อแตะแล้ว ดึงดึง มาเลยค่ะมาเลย แล้วทำไมเสียงบินดังแบบนั้นวะ ครับ
ขึ้นมาหมดยังครับพี่
พ้นเนินเมื่อกี้หมดแล้วกำลังมาเนินอีกอันหนึ่งอ่ะ
โอเคครับผม
แล้วแชมป์ถึงยัง
ขึ้นมาได้แล้วครับ
มาถึงเนินนี้นะคะ ก็ขึ้นลายผิดนิดนึง ทำให้เทคหลายรอบ แล้วก็บวกกับ e ล็อกหลังนะคะ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ บวกกับน้ำหนักรถเรานะคะ ก็คือรวมทั้งคันนี้ก็3 ตันกว่าๆ
เดี๋ยวคาเนินครับ
จะตั้งหลักไหมไหม ดีดีดี ตอนนี้ล้อหน้าซ้ายแฝงอยู่ ถอยไหม ค่อมมาเลยไม่ต้องหักล้อค่อมมาค่อมมา ถอยมาก่อนจ้ะ เยี่ยม
ฮะคน ลองเดินหน้าดูลองขับเดินหน้าดู เฮ้ยเบาๆเลยมึงร้อน เหมือนลูกยางตรงบูธมันฉีก ก็ต้องไปต่อแหละ
ขับมาได้สักระยะนะคะ ก็ เจออุปสรรคงานใหญ่ ปีกนกขาด รถเราก็พยายามที่จะดามปีกนกนะคะ เพื่อให้ไปอยู่ในที่ที่จอดได้สะดวกแล้วก็นอนได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดามก็คือด้ามจอบ
จะ ร้อนนะ
แล้วก็น็อตที่เอามาร้อยก็เป็นน็อตออนนิ่งนะคะ
มีตัดอีกเส้นหนึ่งครับ มาพี่ครับ
โอ้โหโคตรโหดเลย M800
นี่ไปไถของใครมาเนี่ย
ของเอ็มครับ
นนนท์ต้องคิดถึงรถนนนท์นะอะไรพังนะนนนท์ต้องเตรียมให้หมดเลยนะ ว่าผมขับรุ่นเดียวนะนนท์
เออ
ปีกนก ไหนวะ อ้อนอันนึง
ตั้งแต่กี่โมงนะ4 โมงไหม
5 โมงจะเธอ
5 โมง ถึง3 ทุ่มกว่า
6แล้วเนาะ เราเริ่มลงมือ5ก็เริ่มแล้ว
6 7 8 9
เดินทางต่อก็ ตอนนั้นก็เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้ว ก็ระหว่างที่ซ่อมเมื่อวานก็ได้พยายามเดินหาสัญญาณนะคะ แล้วก็ติดต่อ พี่น้ำเชี่ยวนะคะ ให้ติดต่อช่างที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเราขึ้นมาช่วยเรา ในเช้าวันถัดไป เพราะว่าขาลงน่าจะต้องทิ้งน้ำหนักลงทางล้อที่มีปัญหาเยอะนะคะ ก็อยากให้ช่างขึ้นมาเชื่อม
โอเคครับ
เพื่อความมั่นใจ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ก็พากันเก็บของลงมา ก็ยังไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็จุดที่ดามไว้ก็หักอีกรอบค่ะ
เอาลง
ดีๆสินั่งเฉย
ลงมาจะได้เห็น ลงมาจะได้เห็น
ฉันขำตอนเนี้ยตอนที่มา
มากิ้งทับรถไม่ได้แต่รถไปลอย
แกไปใส่วิดีโอ
ถ้าผูกอย่างเงี้ยนะมันได้
เอาหอยแครงด้วย เอาหอยแครงใส่รวมมัน
เพราะผมเห็นที่ในเนี่ยมันยกกันมันร้อย
แน่นอน
ระหว่างรอนะคะ ก็เตรียม ให้พร้อมนะคะ เพื่อที่ช่างมาถึงปุ๊บก็จะได้เชื่อมได้เลย ก็ยกรถไว้รออะไรไว้รอ ตัดเหล็กรอไว้ทุกอย่างนะคะ
กูนั่งกินข้าวอยู่บ้านดูโดนัทก็ดีนะ ไม่น่าตามผมมาอะไร
โอ้ตั้งค่า
นี่สั่งสมการเรียนรู้มาเลยเนี่ย
ข้าเรียนมา ไอ้เมื่อกี้ไม่ได้เรียน
พอมันหลุดปั๊บหัวกระแทกกันน่ะ คิ้วกระแทกไอ้นั่น
แล้วมีบอกเดี๋ยวไม่เด่นแต่รูปไม่ขึ้น
อ๋อใช่ไหม
ไม่งั้นถ่ายรูปฉ่ำเลยตอนเนี้ย
ถ่ายฉ่ำเลย
ฉ่ำเหงื่อแล้วฉ่ำ
ไม่ทุกคลิปไม่ค่อยมีรูปนะโอ้โหทริปเนี้ยจริงๆโพสต์ยันสิ้นปีแล้ว
ไม่ทริปลุงเราก็ได้เยอะนะ
อะไรนะ
ทริปลุงอะ ลุงปุ๋งอะ ลุงปุ๋งเราก็ได้เยอะเหมือนกัน
พี่ช่างของเรานะคะ พี่อาคมนะคะ ก็มาถึงพอดีก็ลงมือเชื่อมได้เลย แล้วก็รอบที่3นะคะ ขยับได้อีกไม่ไกลก็ไม้ตีกลองหัก
เออ
ไม่สายครับ
เอาครับพี่
อืม
นี่มันจะตัวเอ็ม
เสร็จแล้วพวกเราก็เดินทางต่อนะคะ โดยมีพี่อาคมเนี่ยเจ้าถิ่น นำทางพวกเราและบอกลายพวกเรา
ถึงลานหินนะครับ แล้วนักกุ้งเขาติดตรงไหนอ่ะที่บอกว่าวินนะครับ เราวิชาแบบนี้ โอเคครับผม
พระเจ้าคุ้มครอง
ดูลายหมด
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้วจ้าพิมพ์แล้ว โอเค
และพี่อาคมนะคะ ก็แสดงความมีน้ำใจให้พวกเราขั้นสูงสุดคือ แกขอไม่รับเงินนะคะ แกบอกว่าแกมาเทสรถแล้วก็มาเที่ยวเล่นเฉยๆ พวกเราก็ซาบซึ้งใจกับพี่แกมากก็ ขอบคุณพี่เขามากจริงๆ พวกเราก็เดินทางออกมาจนถึงเส้นทางหลักนะคะ ก็มาถึงปั๊มก็ต้อง ตั้งศูนย์ล้ออีกรอบหนึ่งเพราะว่าเนี่ยค่ะเบี้ยวเลยขับบนทางปกติไม่ได้
อันนี้พวงมาลัยตรงไหม
ตอนนี้เหรอ
จอดพวงมาลัยตรงไหมใช่ไหม
ไม่น่าตรง
หมายถึงตั้งใจให้มันตรงนะ
ดูไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะตอนนี้ล้อตรง แล้วก็จะทำ
ตั้งศูนย์เสร็จนะคะ พวกเราก็เดินทางกลับบ้านกัน ทริปนี้ก็คือให้บทเรียนเราได้หลายอย่าง ว่าครั้งต่อไปเราต้องทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ